คือในส่วนของเทคนิคและการทดสอบลงบนหินรองทองเนี่ยครับวิธีการฝนเนี่ย เราจะฝนด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเราประกอบด้วยครั้งที่สามแต่วิธีการที่จะหยดน้ำกรดลงไปเนี่ยเราจะต้องทดสอบครั้งที่สาม
ครับ
เพราะว่าอะไรนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยเราจะไม่เอาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นโลหะอื่นที่เขาชุบทองมาเนี่ยเวลาหยดด้วยน้ำกรดตามด้วยน้ำเกลือเนี่ยอาจจะอยู่จะทำให้เราไม่สามารถจะทราบเปอร์เซ็นต์ที่ ที่แท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าฝนครั้งที่สามแล้วเนี่ยตรงนั้นนี่คือจะเป็นเนื้อทองล้วนๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทดสอบจะต้องใช้ครั้งที่สาม
อืม
แล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือการฝนเนี่ยจะต้องใช้ส่วนที่แหลมที่สุดหรือว่าส่วนที่สามารถจะชุบได้ติดน้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นแหวนก็ดีหรือเป็นทองรูปพรรณก็ดีเนี่ยเพราะว่าส่วนนั้นเนี่ยถ้าเราเอาทองอื่นมาชุบเนี่ยจะติดได้น้อย
เนี่ยอย่างกรณีทอง ยี่สิบสี่ เค
อันนี้ก็เป็นทอง
เรา
ยี่สิบสี่เคที่ผู้ตรวจกำลังจะ
ยี่สิบสี่เค คนน้ำเกลือ
ครับ
ทดสอบเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการฝนครั้งที่หนึ่ง
จะฝนให้ดูนะครับเวลาฝนเราก็ต้องเลือกฝนอย่าไปทำให้ของเขาเสียหาย
อ่า
ต้องเลือกมุมที่ให้คลาสสิก
คือเวลาฝนบนหินรองทองเนี่ยนะฮะ ที่สามที่เราที่บอกว่าแยกตั้งแต่สามครั้งเนี่ยหมายความว่าตัวทองเนี่ยอยู่ที่เดิม
ครับ
ครับ
แต่เราจะเว้นตัวที่หิน
อืม
หมายความว่าย้ายเนี่ยย้ายที่คือย้ายที่หินนะไม่ได้ย้ายที่ทอง
เวลาฝนเราก็หามุมดีๆ
ครับ
ครับ
แล้วก็ฝนไป
อ๋อ
อันนี้ครั้งที่หนึ่งครับ
เวลาฝนก็ต้องฝนให้เป็นแผ่นจะได้รู้สีเขา
อ๋อฮะ
ว่าสีเขาเป็นยังไง
อันนี้จะเห็นว่าสี
อย่างนี้ครั้งที่หนึ่ง
สีเหลืองเพราะว่าสร้อยเส้นนี้เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้า
ครับ
สีก็เลยเหลืองอร่ามนะครับ
ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
เปอร์เซ็นต์สูง ก็เลยเวลาตกไปอยู่ที่บนหินรองเนี่ย
อย่างกรณี กรณีที่ทองถ้าเป็นทองชุบหรืออะไรฝนสามครั้งสีมันจะไม่เท่าไม่เหมือนกัน
ครับ
อ๋อนี่ก็สังเกตได้ตั้งแต่ตอนฝนเลย
ตอนฝนจะทราบแล้วเราจะทดสอบว่าใช่ทองหรือไม่ ก็โดยการฝนที่หินหลอมทอง ดูสี อย่างเราฝนถ้าเป็นโลหะพวก พวกอลูมิสแตนเลสและอลูมิเนียมอะไรมันก็จะออกสีไม่ออกสีเหลืองอ่ะมันจะ เหลือทองแดงชุบ ชุบทอง เราก็ฝนดูขั้นแรกถ้ากรณีชุบ ชุบนี่ถ้าบางทีฝนลงไปนี่ก็จะบอกเลยไม่ต้องไปฝนถึงสามครั้งนะชุบบางอะไร โลหะถ้าเป็นโลหะอื่น เนี่ยฝนที่เดียวสีก็ออกแล้วครับ กรณีถ้าชุบหนาถึงจะฝนสามครั้งก็ จะพบว่าสีมันไม่เท่ากันเนี่ยอย่าง อย่างกรณีของโลหะอื่นที่ชุบบางมันจะออกสีแดง ถ้าธรรมดาคำว่าทองคำ จะฝนออกมาสีเหลือง อันนี้ฝนออกเป็นสีขาวสีแดงสีอะไร จะส่วนมากก็มีสีขาวสีแดง โลหะ ตอนนี้ถ้าเป็นทองกดไปก็จะออกสีเหลืองเลยฮะ สีมันจะออกเหลืองอย่างเดียวเลย ครั้งที่สองก็เหลืองนะฮะ ถ้ากรณีชุบก็จะเปลี่ยนสีแล้วฮะ อันนี้สีจะเท่ากันหมดเลยออกเหลืองเหลืองเท่ากันหมด อย่างอันนี้ชุบชุบไม่หนามันจะแดงเหมือนกันหมด แค่ทดสอบขั้นแรกถ้าสีไม่ออกเหลืองก็แสดงว่าทองชุบทองปลอม อันนี้เรา เอา น้ำกรดดินประสิวลง ลงที่โลหะ ทองกับ ไม่ใช่ทองเนี่ย ถ้าไม่ใช่ทองมันโดนน้ำกรดดินประสิวมันก็จะหายหมดกัดหายหมดเลย ถ้าเป็นทอง ลงไปก็ยังอยู่ มันจะหายเฉพาะโลหะที่ผสมทองกรณีเปอร์เซ็นต์ต่ำก็จะหายไปแต่เนื้อทองมันก็จะติดที่หินรองทองอยู่ ไม่หายไปไหน คือ
แล้วแล้วเมื่อกี้เห็นเห็นบอกว่าจะต้องเทียบกับตรงนี้นี่เทียบยังไงครับสมมติถ้าจะเทียบ เข้ามาเทียบยังไงครับ
อย่างอย่างกรณีอันนี้
ว่าเป็นกี่เค
ตอนนี้ยี่สิบสี่เค เราก็มาเทียบ
มองด้วยตา
ครับผม
เอ่อว่าสีมันใกล้เคียงกันยังไงบ้าง
เราเราจะลองดูดูสีในนี้ก็ได้
อ๋อหรือฝนร้อนแล้วฝนจะน้ำตานี้ก็ได้
ผลเทียบ เขาเรียกว่าผลเทียบ เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบสี
อ๋อเป็นอีกวิธีการหนึ่ง
เนี่ยเวลาเราไปขายเขาก็เทียบ
เวลาไปขายเขาจะมีตัวเทียบ
อ๋อก็จะมีตัวเทียบ
เวลาร้าน
ร้านรับซื้อ
รับซื้อทองหลอมอะไรพวกนี้เขาจะมีตัวเทียบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ อ๋อ
เพื่อเพื่อไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ครับ
คนมาขาย
ก็ผลเทียบไม่เห็นเลย
เทียบว่าเอ้ยคุณยี่สิบสี่เคคุณจะแย้งไหมถ้าไม่แย้งก็
อืม ครับ